สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆชั้นอนุบาลสามของคุณครูทุกคนนะคะวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจะมาสอนเสริมทักษะคณิตศาสตร์เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูจะมาทบทวนการบวกและลบเลขกลุ่มสิบนะคะพร้อมกันแล้วไปกันเลย อ่า ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ หน้าสิบห้านะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอ่านคำสั่งเลยนะคะเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะอ่าทีนี้มาอ่านประโยคสัญลักษณ์พร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบบวกสิบได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่ะคุณครูจะใช้ปากกาแทนตัวเลขนะคะหนึ่งสิบบวกกับ หนึ่งสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนับพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบได้เท่าไหร่คะสองสิบใช่ไหมคะ สองสิบ เติมลงไปในช่องว่างเลยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อที่สองนะคะอ่านประโยคสัญลักษณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ ยี่สิบ บวกยี่สิบ นะคะอ่ะเรามาดูนะคะยี่สิบ ยี่สิบ ใช่ไหมคะค่ะ อ่ายี่สิบบวกยี่สิบนะคะเรามานับพร้อมๆกัน หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบได้เท่าไหร่คะสี่สิบมีเลขอะไรกับเลขอะไรเขียนลงไปในช่องว่างเลยนะคะค่ะเก่งมากเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆทำไปจนถึงข้อสุดท้ายเลยนะคะเด็กๆเก่งแล้วนะคะเยี่ยมทุกคนเลยนะคะอ่ะทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆเปิดหน้าที่สิบหกเปิดเลยค่ะ อ่านโจทย์พร้อมๆกันเลยค่ะเก้าสิบลบสี่สิบนะคะเรามานับปากกา ดูนะคะ อ่าเรามาดูปากกานะคะ มีอยู่เก้าสิบนับพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ มีปากกาอยู่เก้าสิบ เอาออกไปสี่สิบ เราก็นับออกไปนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ เหลือปากกาอยู่เท่าไหร่คะ นับค่ะพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เหลือปากกาอยู่ สิบ ใช่ไหมคะ เติมลงไปในช่องว่างเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาอ่านประโยคสัญลักษณ์นะคะ พร้อมๆกันข้อที่สองนะคะ เจ็ดสิบ ลบ หนึ่งสิบ นะคะ มีปากกาอยู่ สิบ นะคะ เอาออกไป นะคะ เราก็นับปากกาออกไปเลย หนึ่งสิบ หนึ่งสิบ ใช่ไหมคะ เรามาดูปากกาที่เหลือนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่ พร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เก่งมากเลยนะคะ เหลือปากกาอยู่ สิบ นะคะ เขียนลงไปในช่องว่างนะคะ เก่งมากเลย เก่งทุกคนเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ที่เหลือนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆหัดทำเองนะคะ คุณครูว่าเด็กๆเก่งแล้วนะคะ เด็กๆทำได้ทุกคนเยี่ยมมาก วันนี้คะ เก่งทุกคนเลยนะคะ อ่ะ อย่าลืมเขียนชื่อ ระบายสีนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย